สวัสดีครับก๊อบดั้มซิ่งดินด่วนครับ โอ้ดูเฉินหลงครับ เฉินหลง ถอยขึ้นไปเทครับ เออแรงจริงๆครับพี่น้องเออ แรงครับแรง เสียบอยครับเพชรล้านนาเนาะ ฟูโซ่ครับ โอ้แรงจริงครับฟูโซ่เนาะ ถอยขึ้นไปยัดด้านบนนี่สบายสบายครับ หน้างานนี่ดูแล้วนี่น่าจะ ถมให้เข้ากับรูเดิมเนาะ โอ้เดก้าครับ ตัวตึงมาอีกแล้วครับ เสียงโบครับเสียงโบ ดูครับจะไปเหลี่ยมไหนเดก้า ต้องถอดกันชนหน้าออกเนาะวิ่งดินนี่ อันตรายครับเสี่ยงกับชนกองดินได้เนาะ หรือว่าติดลมนี่ กันชนหน้าพังได้ครับต้องถอดออกเนาะ เสียดายกันชนครับ <laughs> โอ้ยรถเยอะครับน้อง เดก้าครับโชว์ของครับ ซัดแล้ว เอา ยัดเข้าไป เอ้ย เอ้ยโอ้แรงเหมือนกันครับเดก้าเนาะ โอ้ร็อกกี้เสียงแปดหลอดครับมาแล้ว <laughs> ฟังเสียงครับ โอ้บังพอดีครับ ไม่ได้ฟังเสียงร็อกกี้เลย ว้าวฟังเสียงครับไอ โอ้เสียงครับ โอ้เสียงต้องมาก่อนครับล็อกกี้เนาะ <laughs> 195ครับ เสียงเขาลั่นดีจริงๆ <laughs> โอ้คันนี้นี่ดินไม่หมดสักทีครับ โอ้ดินนี่ เหมือนเดิมครับไม่หมดเนาะ เทดินไม่หมดสักทีครับ ดูราชาบ่อดินครับ ถอยยัดครับพี่น้อง ยัดครับ เอ้ยมันต้องแบบนี้ครับถอยยัดเนาะ <laughs> โอ้แรงเหลือเกินครับ โอ้รถเยอะครับวันนี้ เอารถไถก็แรงครับคล่องครับรถไถเนาะ ใช้ได้เลยครับ โอ้240ครับ ดูครับขึ้นไหวไหม โอ้ไหวเหมือนกันครับ มีแต่ตัวแรงๆครับ เออ เอา โอ้ จะลงกันนี้นี่โอ้แรงครับ มา แรงครับตัวนี้แรงแรงแรง FPR 240ครับ โอ้ยสวยครับ หม้อก๋วยเตี๋ยวเบิ่มเทิมครับ หม้อก๋วยเตี๋ยวนี่อัศจรรย์เลยครับฝั่งนี้หนึ่งครับฝั่งนู้นนี่แฝดครับ ไม่แน่ใจว่าแฝด4หรือ6เนาะ ฝั่งนู้น ของเขาดีครับ รถเยอะครับพี่น้อง มาดูตัวแรงถอยยัดบ้างครับดูครับ เล็กๆแต่ไม่ธรรมดาครับตัวนี้ เล็กพริกขี้หนูครับ โอ้ ไม่กล้าดำครับเอียงเนาะ โอ้ แม่ ขยับได้ครับแรงจะได้อยู่ โอ้ดำเตี้ยครับ ดูขาตะกแตนครับ อยู่ด้านบนเนาะ น่ารักครับแบบนี้ โอ้เสียบอยถอยยัดครับ โอ้เอียงเหมือนกันครับ โอ้10 ล้อเอียงครับดูครับดู โอ้ยัดได้ดีมากครับเสียบอยเนาะ เอ้ย ยกล้อครับพี่น้อง โอ้ไหวครับ โอ้ของเขาดีครับพี่น้อง <laughs> เสียบอยครับเพชรล้านนาเนาะฟูโซ่ครับ FN 527S ครับ120เทอร์โบครับ เอาหมดครับพี่น้อง โอ้ โอ้ พิเศษครับ โอ้ มาหนึ่งธรรมดานี่หมดครับ พอพิเศษนี่เดินสบายๆครับ แม่ ยอมรับของเขาเลยครับ <laughs> ยอมรับว่าดีจริงๆครับของของเขาเนาะ <laughs> เออรถไถก็แรงครับ <laughs> โอ้มาดูร็อกกี้เสียออฟบ้างครับ โอ้ เครื่องนี่เดินนิ่มมาเลยครับ 6UZ ฝาโหนกครับ โอ้ ไม่สะทกสะท้านครับแบบนี้ ไม่มีนงไม่มีหนืดครับ โอ้ 6UZ ฝาโหนกเนาะ ไม่รู้ว่าจะลุ้นกำลังหมดได้ยังไงครับแบบนี้เนาะ ของเขาดีครับ ดูเดก้าตัวแรงครับ ยัดอีกแล้วครับ ทางเริ่มถอยขึ้นไปใช้ได้แล้วครับ เออ โอ้แรงครับ XZ 270 เดก้าครับ โอ้ สุดหล่อเพชรล้านนาครับ เออ โอ้ดำไม่ชันครับพี่น้อง ดำไม่ชันนี่ดินก็ลงไม่หมดเนาะ แกไม่ถอยกระแทกด้วยเนาะ ดินลงไม่หมดครับ เออล็อกกี้ครับ ดูครับ <laughs> ล็อกกี้ตัวแรงนี่จะเอายังไงเนาะ ทีมงานเพชรล้านนาครับ เอาอีกรอบครับ จังหวะถอยเทเนาะ โอ้คุณลงตัวแรงครับ มา เบิ้ลตัดครับ <laughs> เบิ้ลตัดระบบใหม่ครับ เออร็อกกี้ครับโอ้ร็อกกี้ก็ยัดได้เหมือนกันครับแรงเหมือนกันเนาะ เออ เทสบายสบายเนาะ โอ้ ฟูโซ่ครับ N527S ครับ เสี่ยโต้ครับ ใช่ไหม โอ้ ไม่ใช่เสี่ยโต้ครับ โอ้ แรงครับ รถเยอะครับ หลงคันแล้วพี่น้อง โอ้ แรงครับ 240 ครับ FTR 240 ครับ โอ้ สุดยอดความหล่อครับคันนี้ ทรงสวยมากครับพี่น้อง บึกบึนแข็งแรงครับ ตัวนี้ 84 ครับ หม้อก๋วยเตี๋ยวหนึ่งครับ เอ้า ฟังเสียงครับ เออ เห็นกล้องแล้วมีพลังครับตัวนี้ เอา ได้ที่แล้วดำเลยครับ โอ้ ดำจริงๆ ครับ โอ้ โชว์ความแข็งครับ โอ้ ขนาดเอียงๆ พี่น้อง เทสบายครับ แม่ มาตรฐานครับตัวนี้ เออ แรงจริงๆ ครับ โอ้ หล่อครับ FTR 240 ครับ อีซูซุส่งเข้าประกวดครับ <laughs> สุดหล่อเนาะ โอเคครับ เพื่อนๆ เข้ามาแล้วฝากกดติดตามช่องก๊อบดั้มซิ่งดินด่วนด้วยครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ